สวัสดีครับ พบกับผมโอมอีกแล้วนะครับ จากช่อง PRO HUNTER นะครับ หลังจากที่เกมอ่า Hunter x Hunter หรือว่าเกมตะลุยเกาะปาวาของเรานะครับ ได้ปิดตัวไปนะครับ ผมก็หยุดทำคลิปไปพักใหญ่เลยนะครับ เนื่องจากว่าผมไม่มีคอนเทนต์ที่จะทำคลิปต่อนะครับ เพราะว่าเกมที่ผมเล่นอยู่เนี่ย ก็จะมีพวกเกม อาร์ โอ วี หรือว่าเกม พี อี เอส สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ซึ่งก็มีคนเล่นเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ มีคนทำคลิปเยอะแล้ว ผมก็เลยคิดว่าไม่อยากจะทำอะไรที่มันซ้ำกับคนอื่นนะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะทำคอนเทนต์ช่วยเหลือสังคมบ้างนะครับ ถามว่าช่วยเหลือยังไงนะครับ ช่วยเหลือด้วยการแฉกลโกงมิจฉาชีพนั่นเองครับ คือวันนี้นะครับผมจะยอมลงทุนโดนมิจฉาชีพหลอกหนึ่งวันนะครับ ถามว่าทำไมต้องต้องยอมลงทุนโดนหลอก ก็เพื่อที่ว่าจะให้เพื่อนๆได้รู้ถึงขั้นตอนการทำงานของมิจฉาชีพนะครับ ว่าเขามีขั้นตอนการที่หลอกเรายังไงนะครับ โอเคครับนี่ครับผมจะเริ่มต้นจากตรงนี้เลยนะครับ คือวันนี้ผมไปเจอใน Facebook ของผมนะครับ มันเด้งขึ้นมาแล้วครับเฮียใหญ่นะครับ โสพลวัชรากุลนะครับ อันนี้ไม่ไม่ทราบว่าเป็นชื่อจริง หรือว่าชื่อที่เขาปลอมขึ้นมานะครับ เขาบอกว่าแจกเงินสด ห้าพัน บาทพร้อมโอนเข้าบัญชีทันทีกับคนที่ตอบถูกนะครับ ก็คือเอารูปของโรนัลโดนะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ แล้วก็มาใส่หมายเลขนะครับ แน่นอนครับใครๆก็ตอบถูกครับมันง่ายครับ ก็มีคนตอบไปหลายคน ผมก็คิดว่าเขาน่าจะทักกลับไปทุกคนนะครับ ซึ่งผมก็ได้รับ เอส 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 ทักกลับมาจริงๆครับ ก็คือเป็น Messenger นะครับเขาทัก Messenger กลับมาเดี๋ยวผมใช้ให้ดูนะครับ นี่นะครับคือ Messenger ที่เขาทักกลับมาผมนะครับ ก็จะเริ่มต้นด้วยสวัสดีครับ มารับรางวัล ห้าพัน บาทใช่ไหมครับ มาด้วยความป๋านะครับเฮียใหญ่โสพลวัชราคุณนะครับ มาด้วยความป๋ามากครับ ยินดีด้วยคุณได้รับเงิน ห้าพัน บาทนะครับ โอเค คุณรับรางวัล ห้าพัน บาทตามนี้เลยนะครับ เขาก็จะให้เราเนี่ยใส่ชื่อนามสกุลธนาคารเลขบัญชีนะครับ แล้วก็เบอร์โทรผมก็กรอกกลับไปครับกรอกให้เขาไปนะครับ นี่นะครับผมกรอกกลับไปไป แล้วก็ก่อนที่จะรับรางวัลเนี่ยเขาจะบอกให้เราเนี่ยโอนตังสามร้อยให้เขาก่อนนะครับ เฮ้ย นี่คือจุดประเด็นจุดแรกนะครับ ที่แสดงถึงความเป็นมิจฉาชีพของเขาคือหนึ่งเขาให้เราโอนตังให้เขานะครับ ทั้งๆที่เขาควรจะเป็นฝ่ายโอนให้เราถูกไหมครับ เขาบอกว่าเขาแจกห้าพันเขาต้องเป็นคนโอนให้เราถูกไหมครับทีนี้เราต้องโอนให้เขาสามร้อยบาทก่อนเพื่อสมัครสมาชิก และนำเอานำไปแลกเป็นเครดิตบวกเครดิตฟรีอีกห้าพันให้เราไปแลกเป็นเงินนะครับ นี่ครับครับเห็นไหมครับอ่าถ้าบอกว่าถ้าไม่ได้จริงเนี่ยคุณประจานได้เลยนะครับ แจ้งความเลยก็ได้ครับ คือเขาคงจะหาข้อมูลมาแล้วนะครับ ว่าการที่เราแบบไปสมัครเว็บพนันหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วเราแบบเล่นเสียหรือว่าเราเล่นแพ้อย่างเงี้ย เราจะไปแจ้งความเนี่ยไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นแบบการที่เราสมัครใจยอมไม่ยอมไปเล่นเองนะครับอ่านะครับเขาก็เลยเขาก็เลยกล้าที่จะท้าให้เราแบบประจานท้าให้เราแบบว่าแจ้งความนะครับ อีกประเด็นหนึ่งคือเขาที่บอกท้าท้าให้เราประจานเนี่ยก็อาจจะเอารูปปลอมครับรูปคนอื่นมาใส่นะครับปลอมเฟซขึ้นมาเอารูปคนอื่นมาใส่ก็เป็นไปได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูเลขบัญชีของเขาด้วยนะครับ เลขบัญชีที่เขาให้ผมโอนไปก็คือนางสาวธัญรัตน์วงคำวงศานะครับ ธนาคารทหารไทยนะครับ อ่า อันนี้นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงเอาเลขบัญชีเขาให้ให้ให้เพื่อนๆดูนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเลขบัญชีเนี่ยไม่ไม่ใช่ของเขาเองนะครับ เป็นเลขบัญชีที่เขาไปหลอกใครมาหรือว่าไปทำอะไรมาอย่างเงี้ย คือเจ้าของบัญชีตรงนี้สามารถแจ้งความได้นะครับ ว่าตอนนี้มิจฉาชีพได้ใช้ชื่อบัญชีของคุณนะครับ ในการดำเนินการนะครับ ในการดำเนินการโกงนะครับ อ่า มาใช้โกงคนอื่นหลอกลวงคนอื่นนะครับ โอเคนะครับ นี่คือเลขบัญชีของเขานะครับ แล้วก็ในส่วนของรูปเขานะครับ นี่ครับรูปเขาเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่คือรูปเขานะครับ รูปเขาคือคนนี้นะครับ ถามว่าอาจจะเป็นรูปปลอมก็ได้นะครับ ถามว่าทำไมผมถึงเอามาลงนะครับ ไม่กลัวเขาฟ้องหรือไง คือผมต้องการให้เจ้าของรูปได้เห็นนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช่ตัวจริงเนี่ยเขาเอารูปคนอื่นมาลงเนี่ย อยากให้เจ้าของรูปได้เห็นนะครับ ว่ารูปของคุณเนี่ยโดนมิจฉาชีพเอาไปใช้นะครับ เพื่อหลอกลวงคนอื่นนะครับ อยากให้เจ้าของรูปไปแจ้งความไว้นะครับ นะครับ จะได้แบบว่าจับตัวมาลงโทษได้ทันนะครับ นี่นะครับ เอารูปไปปลอมแปลงนะครับ ใช้ชื่อว่าเฮียใหญ่โสพลพัชรากุลนะครับ โอเคครับ เรามาพูดถึงขั้นตอนการโกงกันก่อนนะครับ ขั้นตอนการโกงขั้นตอนแรกนะครับ ที่เขาทำมาก็คือ พอส่งข้อความมาบอกว่าเออเราได้เงิน ห้าพัน แล้วเนี่ย ให้เรานะครับ เขาจะให้เราโอนเงิน สามร้อย เป็นค่าสมัครสมาชิกนะครับ เพื่อรับเครดิต ห้าพัน นะครับ รวมกับทุนที่ได้คือ ห้าพันสามร้อย นะครับ เขาบอกว่าเขาจะให้เราทั้งหมด ห้าพันสามร้อย ถ้าเราโอนให้เขา สามร้อย นะครับ อ่า โอเค ผมก็ทำการโอนไปนะครับ เป็นคนโง่โดนหลอกหนึ่งวันนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้รู้กระบวนการทั้งหมดครับ สาวไส้มาให้เพื่อนๆเห็นเลยนะครับวันนี้ โอเค ผมโอนตังไปเรียบร้อยนะครับ เขาก็บอกว่ารอสักครู่นะครับ เขาก็จะส่งรหัสมาให้ครับ ซึ่งเป็นรหัสปลอมนะครับ ที่เขาทำขึ้นมานะครับ เอ็ม เอ็ม แปด สอง ดับเบิลยู คือรหัสปลอมนะครับ เพื่อนๆเอาไปใส่ก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกไม่ได้อะไรครับ โอเค แล้วผมก็ถามว่าต้องเข้าทางไหนครับเนี่ย นี่คืออะไร โอเค เขาบอกว่ากำลังปั่นให้อยู่ สรุปก็คือเขาเงินสามร้อยเราเนี่ยไปไปคล้ายๆว่าไปหมุนในเว็บพนันนะครับ ไปหมุนในบาคาร่า ไปหมุนในเว็บพนัน ถ้าเกิดถ้าเกิดเขาได้เงินมา ก็อาจจะแบ่งให้อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆคือมันไม่ได้หรอกครับ มันไม่มีทางได้อยู่แล้ว ทีนี้ก็ผมก็รอสักครู่นึง เขาบอกให้รอ ผมก็รอ พอรอปุ๊บเขาส่งมาให้นะครับ ว่าเขาเนี่ยเอาเงินสามร้อยของเราเนี่ย ภายในไม่กี่นาทีเนี่ยเขาปั่นมาได้ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยแล้วนะ โอ้ what the fuck ครับ พระเจ้า คุณเคยเห็นไหมครับ งานเงินสามร้อยนะครับ เปลี่ยนเป็นเงินห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยได้ภายในครึ่งชั่วโมงครับ สุดยอดครับ คือถ้าใครทำได้จริงเนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ผมก็อยากจะได้บ้าง ผมก็อยากจะรวยบ้าง ถ้าทำได้จริงๆเนี่ยผมจะเอามาแจกเพื่อนๆนะครับ จะแจกเพื่อนๆที่ดูคลิปของผมเนี่ยเอามาแจกทำคอนเทนต์แจก ดีไม่ดีผมจะซื้อ iPhone แจกเลยนะครับ <laughs> ถ้าทำได้จริง โอเคครับ เราไปดูกันต่อนะครับ เขาบอกว่านี่ครับได้แล้ว ห้าหมื่นแปดพัน ให้ผมไปถอนเลยนะครับ โดยใช้รหัสที่เขาส่งมาให้นะครับ เป็นการแจ้งถอน แล้วก็ให้ผมนะครับ แอดไลน์ไปนะครับ นี่คือ อันนี้คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยเคยปั่นให้เมื่อวานเนี่ยได้คนนึง แล้วเขาก็ส่งสลิปการโอนเงินนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นของใครนะครับ คือเป็นของนายประวิทย์นะครับ แต่บัญชีที่โอนไปอ่ะไม่ใช่บัญชีนี้นะครับ อันนี้อาจจะเป็นบัญชีของคนอื่นนะครับ ที่เขาเอามาแอบอ้างนะครับ ของนายประวิทย์นะครับ โอนให้ใครก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับหมื่นห้านะครับ เขาบอกว่าได้จริงครับ โอ้โห นี่ครับ โอเคครับ เขาบอกให้ผม add ไลน์ไปนะเขาจะส่งลิงก์ไลน์มาให้นะครับ นี่ครับ ให้ไปต่อที่ลิงก์ไลน์นี้ โอเค ผม add ไปปุ๊บ มันจะมาโผล่ที่ไลน์นี้ครับ นี่ แค่ชื่อไลน์ก็โกงแล้วครับ no name ครับผม no name ครับชื่อ นี่ครับ รูปไอคอนไลน์ก็คือเป็นรูปของเว็บพนันเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เป็นไอคอนของเว็บพนันนะครับ แต่เป็นไลน์ปลอมครับ คือปลอมในปลอมอะครับ โอ้โห สุดยอดครับ ผมก็บอกแจ้งสอนครับ ดูครับ ผมส่งรหัสที่เขาส่งมาให้ให้เขาครับ อ่า ทีนี้เขาบอกว่า โอ้ นี่เขาเช็คยอดเงินแล้วนะ ในยอดเงินเนี่ยมีห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยโอ้ ตรงเป๊ะกับทางที่เฮียส่งให้เลยนะครับเขามีห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยแต่ว่าคุณไม่ได้ถอนได้ง่ายๆนะครับ คุณต้องโอนเงินให้เขาอีก สองพันหนึ่งร้อย เป็นค่าธรรมเนียมการถอนครับ What the fuck ครับ โอ้โห เว็บพนันนะครับ มีค่าธรรมเนียมการถอนถึง สองพันหนึ่งร้อย บาทครับ โอ้โห ถ้าเพื่อนๆจะถอน สองร้อย นี่ไม่คุ้มเลยนะครับ เขาก็ถามผมว่าผมจะถอนหมดไหม ผมบอกถอนหมดเลยนะครับ เขาบอกว่าต้องโอนค่าธรรมเนียมการถอน สองพันหนึ่งร้อย บาทครับ ก็บัญชีเดิมครับ นางสาวธัญรัตน์วงคำคำวงศาเหมือนเดิมเป๊ะครับ คือมันไม่คิดจะเปลี่ยน account บัญชีเลยนะครับ ก็คือ <laughs> account โอนไปกับ account ถอนเนี่ยมันบัญชีเดียวกันเลยนะครับ นี่ครับ แสดงให้เห็นว่าหลอกไม่เนียนนะครับ คือผมทราบอยู่แล้วครับว่าเขาหลอกแต่ผมอยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ ว่ามีกระบวนการการหลอกยังไงบ้างนะครับ โอเคครับ ทีนี้ผมก็แจ้งเลขบัญชีของผมไปเหมือนเดิมครับ อ่า เลขบัญชีธนาคารของผม แล้วก็เบอร์โทรผม อ่า ให้เขาโอนเงินให้ครับ แต่ว่าเขาบอกให้เสียค่าธรรมเนียม อ่า ก็คือผมก็ขอหยุดแค่นี้นะครับ เพราะว่าถ้าเสียไปอีกก็คงไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับ เพราะว่า สองพันหนึ่งร้อย แน่นอนว่ามันไม่ได้อะไรอยู่แล้วครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ โอเคโอนค่าธรรมเนียมรบกวนแจ้งก็คือมันก็จบแค่นี้ครับ คือให้เพื่อนๆได้รู้ว่าขั้นตอนแรกนะครับ เขาจะหลอกเราด้วยครับ ด้วยการโพสต์นะครับ โพสต์ Facebook ในลักษณะแบบนี้นะครับ โพสต์ Facebook นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ครับ แจกเงิน ห้าพัน นะครับ ให้ตอบคำถามถูกอะไรอย่างเงี้ยครับ พอเราเข้าไปคอมเมนต์นะครับ ตอบคำถามของเขาเสร็จแล้วเนี่ย เขาก็จะทักนะครับ Messenger มาหาเราแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ให้เราทำกติกาตามตามกติกาของเขาก็คือโอนเงินให้เขาสามร้อยนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ แล้วก็จะอ้างว่าเออเนี่ยมีเครดิตมาให้นะ แลกนู้นแลกเงินได้จริงอะไรเงี้ย ถอนเงินได้จริง ซึ่งมันไม่จริงนะครับ เป็นกระบวนการของมิจฉาชีพนะครับ ซึ่งผมก็ได้ทดลองให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับ เพราะว่าผมเคยไป search หาในพันทิปอะครับ ว่ามันได้จริงไหมอะไรอย่างเงี้ย คนส่วนใหญ่ก็จะมาคอมเมนต์ว่ามันไม่ได้จริงๆนะครับ แต่ว่ามันไม่มีรูปเป็นหลักฐาน ไม่มีวิดีโอให้เป็นให้คนเห็นเป็นรูปธรรมอะครับ บางคนก็อาจจะยังไม่เชื่อนะครับ ก็วันนี้ผมมาทำคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆเห็นแล้วนะครับ ว่ามันไม่ได้จริงนะครับ เป็นการหลอกลวงนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เจอโพสต์แบบนี้นะครับ อย่าให้ความสนใจนะครับ อย่าไปโดนหลอกนะครับ แล้วก็ยังไงก็ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์คลิปคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับ ต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ช่องผมมี sub น้อยมากเลยนะครับ มีแค่หนึ่งร้อยกว่า sub เองนะครับ จริงๆอ่ะผมอยากจะให้ถึงพัน subscribe นะครับ ถามว่าทำไม เพราะว่าผมจะได้เปิดสร้างรายได้ได้นะครับ ถ้าสร้างราย ถ้าผมเปิดสร้างรายได้ได้ ผมมีรายได้เข้ามา มีสปอนเซอร์เข้ามาเนี่ย ผมก็จะเอางบตรงนี้ไปพัฒนาการทำคลิปของผมต่อไปนะครับ แล้วก็เงินส่วนที่เหลือจากการทำคลิปผมก็จะเอามาทำคลิปแจกเพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ร่วมกิจกรรมกันนะครับ อาจจะแจกเป็น True Money นะครับ หรือว่า True Wallet นะครับ ก็ผมฝากรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าเกิดวิดีโอนี้นะครับถึงพัน sub เมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคอนเทนต์แบบนี้อีกนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าผมทำให้ได้ผมจะทำให้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ สวัสดีครับ